หากคุณได้ดำน้ำลงไปยังความมืดมิดแสนลึกลับของห้วงทะเลแห่งมหาสมุทร ใครจะไปรู้ว่าคุณจะเจอกับอะไร มีตำนานเล่าขานหลายร้อยปีพูดถึงสัตว์ประหลาดในท้องทะเลตัวใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คลื่นน้ำลึก อย่างเช่นคราเคน สัตว์ประหลาดล็อกเนส ไฮดรา รีเวทาน และอื่นๆอีกมากมาย โอเค ไม่มีใครได้เห็นสัตว์ประหลาดในท้องทะเลที่ว่า แต่ก็ยังมีสัตว์ที่หน้าตาพิลึกพิลั่น เช่น แมงมุมทะเลตัวใหญ่ยักษ์ ปลาหมึก หนอน และสัตว์ตัวอื่นที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ลองดูปลาหมึกยักษ์จากน่านน้ำซับแอนตาร์กติกสิ มันใหญ่กว่าหมึกสายที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ถึงราวๆ 14 เท่าเลยทีเดียว และลึกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีฟองน้ำทะเลตัวใหญ่เท่ารถตู้มินิแวนเลยล่ะ มหาสมุทรประกอบด้วยน้ำ 96.5% ของโลก และมากถึง 80% ของชีวิตบนโลกที่เราค้นพบนั้นอยู่ใต้คลื่นมหาสมุทรนี่เอง เรายังไม่ได้ไปสำรวจ ไม่ได้ทำแผนที่ หรือไม่ได้เห็นมหาสมุทรอีกมากกว่า 80% ที่จริงแล้ว เราไปทำแผนที่ดาวอังคารมากกว่าก้นมหาสมุทรซะอีก แล้วแรงดันที่อยู่ข้างใต้มหาสมุทรนั้นก็มากมาย และมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังรับน้ำจัมโบ้เจ็ต50 ลำ แถมอุณหภูมิที่ความลึกขนาดนั้นก็ต่ำสุดๆด้วย สภาวะที่อยู่ใต้ผิวหน้ามหาสมุทรนั้นโหดร้ายมาก ดังนั้น สัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลจึงต้องปรับตัว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆ สายพันธุ์ถึงต้องตัวโต ตัวใหญ่มากๆ ถึงอาจจะมีชีวิตรอดได้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในห้วงน้ำมืดมิดลงไปในมหาสมุทรจำเป็นจะต้องตัวใหญ่ เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Deep Sea Gigantism คือสัตว์พันธุ์เดียวกันแต่ต้องตัวใหญ่กว่ากัน ยิ่งลึกลงไปจากผิวมหาสมุทรเท่าไหร่ แสงแดดก็ส่องลงถึงได้น้อยเท่านั้น เป็นเหตุผลว่าทำไมอุณหภูมิถึงลดลงได้มากขนาดนั้น และผลของสิ่งนี้เองทำให้เพิ่มขนาดของเซลล์และเพิ่มวงจรชีวิตของสัตว์ใต้ทะเล และสัตว์เหล่านี้ก็ไม่มีออกซิเจนมากเท่ากับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำที่ตื้นกว่า และแหล่งอาหารของพวกมันก็มีน้อยด้วย อาหารส่วนใหญ่ที่มันหากินได้ก็มาจากแหล่งน้ำตื้น และมีน้อยมากที่จะไหลลงสู่เบื้องลึกของมหาสมุทร เมื่อไม่มีอาหารเพียงพอ การที่ตัวใหญ่นั่นแหละที่ได้เปรียบ สัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าจะเคลื่อนที่ไกลและเร็วกว่าในการหาอาหารมากิน ระบบเผาผลาญของพวกมันช้ากว่า มันไม่ย่อยอาหารไวขนาดนั้น ดังนั้นมันจึงเก็บกักสะสมอาหารและเก็บพลังงานไว้ยามยากเวลาที่มันหาอะไรกินไม่ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องควบคุมอุณหภูมิในร่างกายด้วย ซึ่งช่วยให้มันประหยัดการใช้พลังงานไปอีก ซึ่งมันจะเปลี่ยนเอาไปโอนใช้กับกระบวนการอื่นๆในร่างกาย พวกมันจะแก่ตัวลงช้ากว่า และแก่ตัวทีหลังจากพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำตื้น ปริมาณส่วนใหญ่ของสายพันธุ์ปลาที่อยู่ในน่านน้ำลึกจะมีอายุ 30 หรือมากกว่า ปลาหัวเมือกนั้นกลับกลายเป็นว่ามีอายุมากถึง 150 ปีเลยทีเดียว ปลาชนิดนี้สามารถยาวได้ถึง 7.3 เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง 1.5 ตัน แต่กว่าจะโตขนาดนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายศตวรรษ แล้วมันก็เริ่มมองหาคู่ของมันตอนมันอายุ 150 ปี ที่มันสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันไม่มีสัตว์นักล่าอื่นๆมากมายที่ความลึกขนาดนี้ แถมยังไม่มีมนุษย์หรืออะไรที่จะรบกวนมัน หรือทำให้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ที่ความลึกขนาดนี้ สภาวะแวดล้อมนั้นค่อนข้างเสถียร ดังนั้นสัตว์หลาย ๆ ตัวจึงเหมือนฟอสซิลที่ยังมีชีวิต เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ที่ความลึก 200 เมตรแรกของมหาสมุทรนั้นจะถูกเรียกว่าน่านน้ำเปิด ชีวิตสัตว์น้ำส่วนใหญ่ที่เราค้นพบก็จะอยู่ในบริเวณนี้เอง เพราะว่าเป็นบริเวณที่แสงแดดยังส่องถึง หลังจากนั้นเมื่อคุณเริ่มลึกลงไปอีก คุณจะเข้าไปถึงแดนสนธยาแล้ว ดูเผินๆเหมือนว่าจะไม่มีอะไรอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ราวๆ 250 เมตร คุณจะเห็นโอเอซิสแห่งสิ่งมีชีวิตโบราณเติบโตอยู่ที่นั่น ยกตัวอย่างเช่น มีพลับพลึงทะเล มีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในความลึกระดับนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ปลาซีลาแคนต์ก็เป็นอีกหนึ่งฟอสซิลที่มีชีวิต ซึ่งมีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรมากว่า 360 ล้านปีแล้ว ปลาแฮกฟิชก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลายาวนานเช่นกัน ราวๆ 300 ปี ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ที่ความลึกราว 1,700 เมตร พวกมันวิวัฒนาการก่อนสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆซะอีก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่มีกรามหรือกระดูกสันหลัง ถึงแม้จะมีกะโหลกก็ตาม สัตว์ที่อยู่ในทะเลลึกมากๆนั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในน้ำตื้น พวกมันมีวิวัฒนาการเพื่อจะอาศัยอยู่ในความลึก ภายใต้แรงดันน้ำอย่างมหาศาล คนเราและสัตว์อื่นๆจะมีช่องว่างภายในร่างกายที่เต็มไปด้วยแก๊ส แล้วก็จะจบลงด้วยการระเบิดแน่ๆ หากเราต้องไปที่น้ำลึกขนาดนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักดำน้ำลึกถึงต้องใส่ชุดดำน้ำแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่มีแรงดันสูงกว่า ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้น หรือไปถึงบริเวณที่สัตว์ตัวยักษ์ๆอาศัยอยู่ก็ตาม แต่ว่าใกล้ๆแอนตาร์กติกา คุณจะเห็นสัตว์น้ำตัวยักษ์ที่อาศัยอยู่ใกล้ผิวน้ำกว่าที่อื่น อย่างเช่น ฟองน้ำยักษ์ ปลิงยักษ์ แมงมุมทะเลตัวเท่าจานข้าว หนอน หรือแม้แต่สัตว์เซลล์เดียวที่ตัวใหญ่มโหฬาร พวกมันจะอยู่อย่างสบายๆในน้ำที่ตื้นกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไม แต่พวกเขาคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องออกซิเจน สัตว์ตัวใหญ่ยักษ์จะใช้ออกซิเจนแค่นิดเดียว และในน่านน้ำรอบๆแอนตาร์กติกานั้นมีออกซิเจนอยู่มาก แปลว่าแทบจะไม่มีขีดจำกัดเลยที่สัตว์พวกนี้จะโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ กลับมาที่สัตว์ในน่านน้ำลึกกัน อย่างที่บอกไป พวกมันต้องปรับตัวให้เข้ากับแรงดันมหาศาล เพื่อที่ว่าพวกมันจะไม่มีช่องอากาศอยู่ภายในเลยสักนิดเดียว พวกมันส่วนใหญ่มีส่วนประกอบเป็นน้ำ และน้ำจะไม่สามารถถูกบีบอัดได้ แปลว่าไม่มีอะไรบีบ จึงทำให้พวกมันไม่มีผลกระทบอะไรเมื่ออยู่ภายในภาวะแรงดันสูง แต่ว่าเพราะเหตุผลที่ว่ามานี้ หากพวกมันต้องขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วก็ มันอาจจะบวมน้ำได้ บางทีก็อาจจะระเบิดไปเลย ลองดูปลาบล็อบฟิช สัตว์ที่ได้ชื่อว่าหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกสิ มันดูปกติดีที่ความลึกใต้ผิวน้ำซึ่งเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่พอมันขึ้นผิวน้ำเท่านั้นแหละ ซึ่งความดันจะต่ำกว่า 120 เท่า มันเลยเปลี่ยนรูปร่าง ปลาบล็อบฟิชไม่มีโครงกระดูกหรือกล้ามเนื้อ ดังนั้นถ้าไม่มีแรงดันจากน้ำลึกๆ มันก็จะกลายเป็นปลาที่หยุ่นหยุ่นยันยัน ที่ความลึกใต้มหาสมุทรสุดมืดมิดนั้น ไม่ได้แค่มองแล้วน่ากลัว แต่แค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้ว ในปี 1997 นักวิทยาศาสตร์พยายามจะหาภูเขาไฟใต้น้ำที่อยู่ชายฝั่งอเมริกาใต้ ระหว่างที่เดินทางนั่นเอง พวกเขาบันทึกเสียงหนึ่งที่ดังที่สุดเท่าที่เคยจะบันทึกได้ แถมยังฟังดูแปลกอีกต่างหาก มันดังขนาดที่ว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ห่างไป 4,800 กิโลเมตรยังจับได้ และพวกเขาก็เรียกมันภายหลังว่าเสียงบลูป พวกเขาใช้เวลา 15 ปี เพื่อจะสรุปว่าเสียงนั้นมาจากแผ่นดินน้ำแข็งที่สั่นไหว มันเกิดขึ้นตอนที่กิจกรรมการสั่นไหวของเปลือกโลกทำให้แผ่นดินที่แข็งเป็นน้ำแข็งแตกออก น้ำที่อยู่ก้นสมุทรไม่ได้เย็นเยือกเสมอไป ยังคงมีการปล่อยน้ำที่มีความร้อนออกมาจากใต้พื้นทะเลอยู่ และน้ำที่ออกมาจากหลุมพวกนั้นก็อาจจะสูงได้ถึง 400 องศาเซลเซียส พร้อมแรงดันมหาศาล ใช่เลย เหมือนกับแรงดันที่จะทำให้คุณระเบิด เป็นสิ่งที่ไม่ยอมให้น้ำเดือดพล่าน มีสัตว์หลายร้อยสายพันธุ์อาศัยอยู่ใกล้กับท่อส่งน้ำร้อนใต้มหาสมุทรลึก บางพวก เช่น หนอนท่อ ก็ไม่ได้เหมือนกับสัตว์ที่เราเคยเห็นมาก่อนเลย หนอนพวกนี้จะดูดซึมสารเคมีจากของเหลวที่ออกมาจากท่อ นั่นคือวิธีที่มันให้อาหารแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตัวมัน และเพื่อเป็นการตอบแทน แบคทีเรียพวกนี้ก็จะให้คาร์บอนกับหนอนท่อ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ได้ 2 ใน 3 ของสายพันธุ์ปะการังที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอาศัยอยู่ในพื้นที่มืด ลึก และหนาวเย็นเกินบรรยายของมหาสมุทร บางตัวอาศัยอยู่ในส่วนที่ลึกถึง 4.8 กิโลเมตร พวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ต่ำถึง-2 องศาเซลเซียส ปะการังในน้ำเย็นพวกนี้ บางตัวมีอายุมากกว่า 8,000 ปีเลยทีเดียว พวกมันก่อตัวกันเป็นโครงร่างที่สามารถสูงได้ถึง 35 เมตร ความลึกไม่ได้เป็นแค่โลกอันลึกลับของสัตว์อันน่าพิศวง พื้นผิวใต้มหาสมุทรนั้นก็ชวนตะลึงไม่แพ้กัน หุบเหวลึกที่ซ่อนอยู่ในนั้นทำเอาแกรนด์แคนยอนดูจิ๋วไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ลองดูหุบเขาที่อยู่ที่ทะเลสาบแบริ่งที่ชื่อว่าหุบเขาเซมชักนี้ดู แค่ในแนวตั้งก็สูง 2,600 เมตรแล้ว ใหญ่สุดๆเลย และคลื่นที่ใหญ่ที่สุดของมหาสมุทรก็ไม่ใช่คลื่นที่คุณเห็นจากฝั่ง แต่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ใต้ทะเล เรียกว่าคลื่นภายใน โดยจะเกิดขึ้นระหว่างมวลน้ำสองลูกที่มีความหนาแน่นต่างกัน มันจะเดินทางด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสูงคลื่นได้มากถึง 200 เมตรเลยล่ะ
ตอนแรกนักวิจัยคิดว่ากล้องของพวกเขากำลังมีปัญหา มันเป็นสิ่งเดียวที่อาจอธิบายภาพแปลกๆที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาได้ น้ำเดือดพุ่งขึ้นข้างบน ขณะที่มีมีเทนเย็นๆผุดออกมาข้างๆกัน การรวมกันแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย แต่กลับเกิดขึ้นจริง นักวิทยาศาสตร์กำลังสำรวจพื้นมหาสมุทรใกล้ปาปัวนิวกินี เมื่อพวกเขาบังเอิญเจอจุดร้อนแปลกๆใต้ทะเลลึก มันไม่เหมือนกับจุดร้อนอื่นๆที่เคยเจอเลย ที่นั่นมีก๊าซที่ร้อนจัด และก๊าซมีเทนเย็นๆอัดแน่นกำลังผุดขึ้นมาแทบจะข้างๆกัน เรื่องแบบนี้แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในธรรมชาติเลย นักวิจัยจึงตกใจไม่น้อย พวกเขากำลังล่องไปกับหุ่นยนต์ดำน้ำลึก ROV Q6000 สำรวจภูเขาไฟใต้น้ำในหมู่เกาะห่างไกล ภูเขาไฟเหล่านี้ซ่อนสิ่งแปลกประหลาดไว้มากมาย แต่ไม่มีใครคาดคิดจะเจอปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลแบบเต็มรูปแบบซ่อนอยู่ที่นั่น แถมก่อนหน้านี้ยังมีคณะวิจัยอื่นๆ ผ่านพื้นที่นี้ไปแล้ว แต่กลับพลาดมันไปอย่างสิ้นเชิง แต่ครั้งนี้กล้องของหุ่นยนต์ส่องพื้นทะเลจนเห็นภาพแปลกประหลาด มีทั้งปล่องน้ำเดือด และก๊าซเย็นๆ ซึมออกมาจากก้นทะเล ทั้งสองอย่างนี้แทบจะอยู่ติดกันเลย อย่างที่เข้าใจกัน ปกติแล้วสองสิ่งนี้จะโผล่มาในที่ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลมักเกิดขึ้นเมื่อมีน้ำใต้ดินถูกความร้อนจากแมกมาทำให้เดือด และพุ่งขึ้นมาพร้อมกับแร่ธาตุต่างๆ ในทางกลับกัน แหล่งก๊าซมีเทนจะมาจากชั้นตะกอนเย็นๆ ที่อัดแน่นไปด้วยซากอินทรีย์วัตถุเก่าๆ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ สลายตัวและรั่วออกมาเป็นก๊าซ แต่ตรงจุดนี้ธรณีวิทยากลับสร้างการผสมผสานที่ลงตัว ใต้ภูเขาไฟมีชั้นตะกอนที่อุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุหนาแน่นอยู่ แมกมาที่ค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นมาจากข้างล่างจะให้ความร้อนกับตะกอนเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังให้ความร้อนกับน้ำที่อุดมด้วยแร่ธาตุซึ่งอยู่ลึกลงไปอีกด้วย ดังนั้นคุณจึงได้ของเหลวสองชนิดที่แตกต่างกันมาก น้ำร้อนจัดจากปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเล และก๊าซมีเทนที่เย็นกว่า แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็ยังเดินทางขึ้นมาผ่านรอยแตกเดียวกันในพื้นทะเล เมื่อพวกมันขึ้นมาถึงผิวหน้า ก็จะหลุดออกมาในระยะห่างกันแค่ไม่กี่นิ้ว ทำให้เกิดละแวกประหลาดๆ ที่น้ำแร่เดือดกับฟองแก๊สมีเทนเย็นๆ อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนซี้ สำหรับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล นี่เหมือนกับการค้นพบยูนิคอร์นที่บินได้ มันแปลก หายาก และน่าตื่นเต้นสุดๆ สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็คือ ข้างๆ ปล่องน้ำพุร้อนและเย็นประหลาดเหล่านั้น มีโลกใบเล็กๆ ของสิ่งมีชีวิตที่เข้ายึดครองหินอยู่เต็มไปหมด ที่นั่นเต็มไปด้วยกลุ่มของหอยแมลงภู่ทะเลลึกขนาดใหญ่จำนวนมาก มีทั้งหนอนหลอดยาว กุ้งตัวเล็กๆ กับเหล่าแอมฟิพอดที่กำลังคลานไปมาอยู่ทั่วทุกแห่ง และแม้แต่ปลิงทะเลที่มีสีม่วงสดใสซึ่งนั่งอยู่กลางแจ้ง สัตว์เหล่านี้ต่างเบียดเสียดกันจนแน่นขนัดจนแทบจะมองไม่เห็นพื้นผิวของก้อนหินที่อยู่ข้างใต้เลย นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่นี่เป็นสิ่งใหม่สำหรับวงการวิทยาศาสตร์โดยสิ้นเชิง แต่พวกเขาต้องเดินทางเป็นพิเศษเพื่อระบุให้ได้ว่ามีอะไรอาศัยอยู่ที่นั่นบ้าง ส่วนผสมแปลกๆ ของของเหลวร้อนกับก๊าซมีเทนเข้มข้น ยังเปลี่ยนแปลงหินเหล่านั้นด้วย มีเทนที่อยู่ข้างล่างนั้นมีความเข้มข้นสูงมาก ขณะที่น้ำร้อนที่มาจากส่วนลึกของภูเขาไฟ ก็นำสารเคมีต่างๆ ขึ้นมาด้วย เมื่อรวมกันแล้ว พวกมันก่อให้เกิดปฏิกิริยาแปลกๆ ใต้ดิน ด้วยเหตุนี้โลหะอย่างทองและเงินจึงสะสมอยู่ในหิน พร้อมกับธาตุต่างๆ เช่น สารหนู พลวง และปรอท มันเหมือนกับแคปซูลเวลาทางเคมีเลยทีเดียว หินเหล่านี้แสดงร่องรอยของช่วงเวลาที่ร้อนจัดในอดีต ซึ่งเป็นตอนที่โลหะมีค่ากำลังก่อตัวขึ้น ปัจจุบันช่องระบายเหล่านี้เย็นลงแล้ว แต่ก็ยังคงทำงานอยู่ แม้ว่าพื้นที่ใต้ทะเลลึกแห่งนี้จะหายากและเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต แต่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยเลย การทำเหมืองเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆแล้ว และของเสียจากเหมืองทองขนาดใหญ่ที่ลีฮีก็ถูกทิ้งลงทะเล นอกจากนี้บริษัทยังได้รับใบอนุญาตให้สำรวจพื้นทะเลเพื่อหาแร่และก๊าซอีกด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้ชุมชนช่องระบายความร้อนที่เปราะบางแห่งนี้ตกอยู่ในอันตราย เพราะสัตว์หลายชนิดที่นี่สามารถอยู่รอดได้แค่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เท่านั้น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเรียกร้องให้มีการวิจัยเพิ่มเติม และวางแผนปกป้องอย่างเข้มงวด ก่อนที่ระบบนิเวศอันเป็นเอกลักษณ์นี้จะเสียหายจนไม่อาจฟื้นฟูได้ ขุมทรัพย์ใต้น้ำแห่งนี้ต้องได้รับการปกป้อง ก่อนที่อุตสาหกรรมจะทำลายมันจนหมดสิ้น แต่การค้นพบนี้ไม่ใช่ระบบนิเวศที่มีเอกลักษณ์เพียงแห่งเดียวที่เราเคยพบ ในเดือนมกราคม 2025 ภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาชื่อ A84 ซึ่งมีขนาดประมาณเมืองชิคาโก ได้แตกตัวออกจากชั้นน้ำแข็งจอชที่ 6 ของทวีปแอนตาร์กติกา ชั้นน้ำแข็งแห่งนี้มีขนาดใหญ่มาก โดยทอดยาวประมาณ 280 ไมล์จากปลายหนึ่งไปอีกปลายหนึ่ง และมีความหนาราว 820 ฟุต ในช่วงฤดูร้อนของแอนตาร์กติกา ซึ่งก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ด้านบนของชั้นน้ำแข็งจะละลาย และก่อตัวเป็นแอ่งน้ำยาวแคบที่เรียกว่าทะเลสาบริบเบิล พวกมันได้ชื่อนี้เพราะดูเหมือนริบบิ้นน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่พาดยาวไปบนผิวน้ำแข็งจริง ๆ เมื่อ A84 แตกตัวออกไปและลอยห่างออกไป มันได้เปิดเผยส่วนหนึ่งของพื้นทะเลที่ถูกปิดผนึกไว้ใต้ชั้นน้ำแข็งมาเป็นเวลานาน โดยไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว มันเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเลยจริง ๆ ทีมนักวิจัยบนเรือฟอร์คอทูบังเอิญอยู่ในทะเลเบลลิงเซาเซนในช่วงเวลานั้นพอดี ทันทีที่พวกเขาได้รับข่าวว่าเกิดภูเขาน้ำแข็งแตกตัว พวกเขาก็ละทิ้งแผนเดิมทันที นี่มันเหมือนกับการสำรวจใต้ทะเลลึกที่เปรียบได้กับการพลิกก้อนหินก้อนใหญ่ในป่า เพื่อดูว่ามีอะไรอาศัยอยู่ข้างใต้บ้าง เป็นเวลาถึง 8 วันที่นักวิทยาศาสตร์ส่งหุ่นยนต์ใต้น้ำชื่อซูบาสเตียน ลงไปสำรวจในระดับความลึกมากกว่า 4,200 ฟุต ท่ามกลางความมืดมิดที่เย็นเยือกนั้น พวกเขาได้ค้นพบกับระบบนิเวศที่ซ่อนตัวอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยชีวิตชีวา โดยมีเหล่าปะการังและฟองน้ำขนาดใหญ่ยักษ์ที่ร่วมกันสร้างเป็นชุมชนใต้ท้องทะเลลึก ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากมายมหาศาล พวกมันไม่ได้แค่รอดชีวิต แต่กลับเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ใช่แล้ว นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะเจออะไรบางอย่างที่นั่น แต่พวกเขาไม่เคยหวังเลยว่าจะได้เห็นเมืองโบราณใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแบบนี้ มีดอกไม้ทะเลที่ดูเหมือนต้นไม้ขนฟูขนาดจิ๋ว แมงมุมทะเลเดินไปมาเหมือนสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น ปลาน้ำแข็ง หมึกยักษ์ และสัตว์อีกหลายๆชนิด การสำรวจทั้งหมดนี้มีการถ่ายทอดสดให้กับนักวิจัยทั่วโลกได้รับชม และที่สำคัญบันทึกวิดีโอยังเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้อยู่ หากคุณสนใจ ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น นักวิจัยคิดว่าสัตว์บางชนิดที่พวกเขาเห็นอาจเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ใช่แล้วสายพันธุ์ใหม่จริงๆ ในทวีปแอนตาร์กติกาในปี 2025 นี้เอง บางสายพันธุ์อาจอาศัยอยู่เฉพาะในพื้นที่นี้เท่านั้น ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะแอนตาร์กติกาเปรียบเสมือนดาวเคราะห์ที่ถูกแยกตัวออกมาโดยสิ้นเชิง มันถูกล้อมรอบด้วยกระแสน้ำวนแอนตาร์กติก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนคูน้ำขนาดยักษ์ที่แยกทวีปนี้ออกจากส่วนอื่นๆ ของโลกมานานนับล้านปี แต่ถึงแม้ว่าสายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นจะกลายเป็นสายพันธุ์ที่เรารู้จักอยู่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพบสัตว์หายากสุดๆ บางชนิด เช่นหอยตัวจิ๋ว หนอนขน หรือที่เรียกว่าพอลิคีต สัตว์เปลือกแข็งตัวเล็กๆ และแม้แต่แมงกะพรุนแฟนทอมลึกลับ ซึ่งดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเลยทีเดียว ชื่อวิทยาศาสตร์ของแมงกะพรุนแฟนทอมคือ Stygiomedusa gigantea แต่ไม่มีใครอยากเรียกชื่อยาวขนาดนั้น เรียกสั้นๆว่าแมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ก็พอละ เจ้าตัวนี้ขนาดใหญ่มากจริงๆ ส่วนบนของมันที่มีลักษณะคล้ายร่ม สามารถกว้างได้มากกว่า 3 ฟุต มันยังมีหนวดยาวคล้ายริบบิ้นสี่เส้น ที่สามารถยืดได้ยาวถึง 33 ฟุต นั่นยาวเท่ากับรถโรงเรียนหนึ่งคันเลยทีเดียว จริงๆ แล้วตัวแรกถูกเก็บตัวอย่างได้ตั้งแต่ปี 1899 แต่กว่านักวิทยาศาสตร์จะรู้ว่ามันเป็นแมงกะพรุนชนิดใหม่โดยสิ้นเชิง ก็ผ่านไปถึง 60 ปี ลำตัวของมันส่วนใหญ่โปร่งแสง มีสีม่วงจางๆ คล้ายผี และแทนที่จะมีหนวดปกติ มันกลับใช้แขนยาวใหญ่ที่พลิ้วไหวเหล่านั้นในการจับเหยื่อและกินอาหาร แม้ว่าแมงกะพรุนจะไม่มีสมอง แต่การเคลื่อนไหวของแมงกะพรุนยักษ์ลึกลับตัวนี้ ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ประหลาดใจ มันดูเหมือนจะควบคุมแขนยาวๆ ของมันได้อย่างน่าทึ่งและคล่องแคล่ว โดยเฉพาะเวลาที่มันลอยผ่านซอกหินและช่องแคบๆ ใกล้พื้นทะเลอย่างช้าๆ มันดูระมัดระวังและแทบจะเหมือนกับว่าตั้งใจ ซึ่งก็น่าขนลุกอยู่เหมือนกัน อีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาจจะฉลาดแอบซ่อนอยู่ในมหาสมุทรมืดมิดอีกแล้วเหรอ เยี่ยมเลย นักวิจัยยังพบหนอนขนแปรงด้วย ชื่อทางการของมันคือโพลีคีตแต่เรียกว่าหนอนขนแปรงฟังดูสนุกกว่าตั้งเยอะ หนอนพวกนี้พบได้ทั่วไปในมหาสมุทรลึกที่หนาวเย็น และมีรูปร่างกับขนาดหลากหลายมาก ลำตัวของมันประกอบด้วยปล้องที่มีขนแปรงเล็กๆ เรียงราย ซึ่งช่วยให้มันคลาน รับรู้สิ่งรอบตัว และป้องกันตัวเองได้ หนึ่งในสายพันธุ์ที่โดดเด่นก็คือหนอนขนแปรงเกล็ดแอนตาร์กติก ซึ่งมีขนแปรงสีทองแวววาวทำให้มันดูหรูหราเกินคาดสำหรับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในความมืดเย็นเยือกแบบนี้ เห็นไหมว่ายังมีสถานที่และสิ่งต่างๆ บนโลกอีกมากมาย ที่ดูเหมือนไม่ใช่ของจริง หรือบางทีก็ไม่น่าจะมีอยู่ด้วยซ้ำและถึงแม้ว่าเทคโนโลยีของเราจะก้าวหน้าแค่ไหน เราก็ยังไม่น่าจะค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดที่โลกนี้มีให้ในอนาคตอันใกล้นี้หรอก